สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้ามาตามกันต่อแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากดาวโจนส์รอบปกติแนวทางวันที่ 26 เดือน 4 เดือนเมษายน 2568จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับดาวโจนส์แอดจอยทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแต่เกิดขอผิดพลาดทางเทคนิคไปนิดหนึ่งขอทำใหม่ละค่ะเนาะขอเอาไปแบบนี่ละค่ะเนาะจ้าง่ายๆเข้าใจง่ายแล้วก็กระชับรวดเร็วจ้าสำหรับผลดาวโจนส์ของที่ 25 วันที่ 25 นี่แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆลงให้เลขเด่นผิดไปจ้ะเด่นผิดไปเพราะว่าวันที่ 24 เขียนผลผิดสำหรับเลขเด่นวันที่ 25 ให้เด่น5กับ 6ผลเข้ามา 34083 อันนี้ถือว่าเขียนผลถืออยู่เนาะ สำหรับดาวโจนส์วันที่ 25 พลาดไปจากเพราะเลขเด่นของเฮาก็พลาดไปเพราะลงให้ เลขเด่นผิดตัว สำหรับวันที่ 24 แอดจอยเขียนผลผิดจะสลับตำแหน่ง ผลวันที่ 24 นี่คือผลเข้ามา 657 เนาะบ่แม่น 675 ผลเข้ามา 657 แต่แอดจอยดันมาเขียน 675 พะนะโอ้โห ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะบ่ต้องสงสัยหยังหลายจ้ะพี่น้องจ้ะถ้าเกิดว่าแอดจอยเขียนผลผิดแนวทางทุกๆแนวทางถ้าเกิดว่าเขียนผลผิดตำแหน่งอย่างหุ้นดาวโจนส์วันที่ 24 เข้ามา 657 แต่จอยเขียนไป 675 บ่ต้องสงสัยหยังเลยจ้ะ เลขเด่นวันถัดไปนี่คือผิดแท้แน่นอนขอบคุณพี่น้อง FC ที่เป็นหูเป็นตาซอยเนาะจ้ะที่คอมเมนต์บอกเนาะถ้าพี่น้อง FC บ่คอมเมนต์บอกแอดจอยกะบ่ฮู้เรื่องหยังเลยปล่อยผ่านเลยแต่ถ้าเกิดว่าเอาผลดาวโจนส์ของที่ 24 657 มา คำนวณหาเลขเด่นในวันที่ 25 สิมาเต็มๆเลยทางบนทางล่าง แต่ดันเขียนผิด ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจังได้ก็เป็นหูเป็นตาซอยละค่ะเนาะจ้ะแอดจอยทำแนวทางมือหนึ่งบ่ได้ทำแนวทางแค่หุ้นดาวโจนส์อย่างเดียวมีหลายแนวทางจ้ะ บางเทื่อก็อาจสิหลงๆลืมๆเออออสมองเลอไปนิดหนึ่งกะบ่ว่ากันเนาะเป็นหูเป็นตาซอยกันจ้ะถ้าเกิดว่าเขียนโพสต์ผิดกะบ่ต้องนำไปเป็นแนวทางจ้ะวันถัดไปนี่คือเด่นผิดแท้แน่นอนขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะแต่หุ้นดาวโจนส์ของแอดจอยเดือนนี้ อาทิตย์นี้รู้สึกว่าบ่ค่อยเดินเนาะแนวทางก็เป็นช่วงๆเนาะจ้ะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ช่วงปังกับปังอย่างอาทิตย์ที่แล้วนี่ถือว่ามาเต็มๆทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะทั้งจอทั้งลูดโอ้โหแตกกันแบบกระจุยกระจายเนาะจ้ะแต่ว่าอาทิตย์นี้แนวทางบ่ค่อยเดินเนาะ แนวทางดาวโจนส์ของแอดจอยถือว่าสุดยอดกว่าไผแล้วเนาะแอดมินบางคนบางท่านลงหุ้นดาวโจนส์นี่บางคนก็จนท้อแต่บางคนบางท่านก็ 2-3 อาทิตย์เขาแค่2ครั้ง3ครั้งบางเถื่อบางครั้งเขาแค่วิ่งลูดแค่นั้นเองแต่แนวทางดาวโจนส์ของแอดจอยบอกเลยว่าปังขนาดนี้หาเบิ่งยากพี่น้อง FC ที่ตามนี่ถือว่าสิเข้าใจกันเข้าใจดีเนาะ แต่ว่า อาทิตย์นี้รู้สึกว่าบ่ค่อยเดินเนาะสำหรับดาวโจนส์ของเราก็เป็นช่วงๆเป็นจังหวะเนาะจ้ะแนวทางมีเข้าและก็มีหลุดเนาะจ้ะ วันที่20 25แนวทางว่าสิปังได้ก็บ่ปังดันมาเขียนเด่นผิดซะงั้น สำหรับวันที่26แนวทางของเรามื้อนี้ก็ตามลุ้นกันต่อจ้า ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหนึ่งขอไปไวนิดหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ของเฮาจ้ะสำหรับดาวโจนส์วันที่26เลขเด่นให้เด่น1กับ2วิ่งลูดจ้ะไซวิ่งไซลูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้ะจับคู่เด่น1วิรูด1สำหรับตัวประกบคู่มื้อนี้รู้สึกว่าสิเลข กระจายอยู่เด้อจ้ะ10 10 19 20 29บ่ได้จับให้สำหรับเด่น1วิรุธ1จับคู่1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8ตัวที่แอดจอยเน้นคือเน้นเลขเบิ้ล เน้นไปที่เบิ้ล22ตัวที่เน้นคือตัวระบายสีเนาะเข้าใจตรงกันเนาะ เน้น1 1 2 1 6 2 6 2 8อันนี้คือตัวที่แอดจอยเน้นจะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจากแนวทางมีเข่าและกะมีหลุดแอดจอยบ่ขอฟันธงว่าแนวทางสิมาให้ 1,000% หรือว่า 100% อันนี้คือบ่ขอฟันธงจ้ะคำนวณให้ไปตามสูตรมักกะคอยตามบ่มักกะปล่อยผ่านแค่นั้นเองเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกัน ทุกคนทุกท่านจะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะอย่างที่แอดจอยเคยบอกไปเนาะถ้าเลขเด่นเขียนถ้าเกิดว่าแอดจอยเขียนผลผิดเด่นวันถัดไปแนวทางทุกๆแนวทางก็คือบอกเลยว่า เลขเด่นผิดแท้แน่นอนเนาะจ้ะก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยเนาะเป็นหูเป็นตาซอยกันค่ะพี่น้องจ้าแอดจอยกะบางเถื่อบางครั้งกะหลงๆลืมๆเนาะจ้ะบ่ว่ากันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า